ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ราคา Terra Classic ทะยานทะลุ 80% สวนทาง Terra 2.0 ไม่กระเตื้อง Terra Classic นั้น Go to the moon เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังราคา Terra Classic แซง Terra 2.0 ไปอย่างขาดลอย และยังไม่มีทีท่าว่าราคาจะร่วงลงมาง่ายๆ ทำตลาดคริปโตคึกคัก หลังจากที่ Terra ต้องพบกับความผิดหวังจาก Terra 2.0 ไปแล้ว ในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทว่าล่าสุดหลังจากเปลี่ยนชื่อดั้งเดิมมาเป็น Terra Luna Classic เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยให้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาได้ไม่กี่วัน ผนวกกับการประกาศจากแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยน cryptocurrency รายใหญ่ระดับโลกอย่าง Binance Future ก็ได้ทำให้ราคาของ Terra Classic ทะยานแซง Terra 2.0 ไปอย่างขาดลอย ส่งผลให้นักลงทุนในคริปโตต่างพากันจับตาความเคลื่อนไหวของเหรียญสกุลนี้อย่างไม่คลาดสายตา Luna Classic to the Moon ณ ขณะนี้คงไม่มีคำใดที่จะเหมาะไปกว่าวลีเด็ดแห่งวงการคริปโตอย่างคำว่า Luna Classic to the Moon อีกแล้ว เพราะอะไรนะหรือ เพราะราคาของ Luna Classic ได้ดีดตัวทะลุต้านแนวขึ้นมาสูงลิ่วจนสร้างความตกใจให้กับผู้คนในตลาดคริปโตจำนวนมากเลยทีเดียว แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นอาจรวมไปถึงผู้ก่อตั้งอาณาจักรคริปโตหมื่นล้านอย่างนายโดควอนด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าตามข้อมูลจาก CoinGecko ได้ชี้ชัดว่าราคาของ Luna Classic นั้นทะยานขึ้นมาอย่างมหาศาลในวันนี้ โดยสามารถปรับระดับไปแตะที่จุดสูงสุดของวันได้ราว 0.00018 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเวลา 16:05 น.ตามเวลาของประเทศไทย ซึ่งณขณะนี้ที่เขียนอยู่ มูลค่าของเหรียญได้ทะยานขึ้นทะลุ 80% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าราคาคู่เทรดอย่าง Luna Classic กับ BUSD บนตลาด Binance ก็ยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง โดยณขณะที่เขียนอยู่นี้ Luna Classic ยังคงสามารถรักษาระดับไว้ที่ 0.00015 ดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้มูลค่าของเหรียญทะยานขึ้นมากกว่า 40% ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย เช่นเดียวกันกับราคาของ Terra Classic ทะยานแซง Terra 2.0 ได้อย่างไร หลายๆ คนอาจเริ่มเกิดคำถามมากมายอยู่ในใจว่า ทำไมเหรียญที่เปิดตัวออกมาใหม่จึงไม่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นในตลาดมากเท่าไหร่ เท่ากับเหรียญดั้งเดิมที่ประสบกับปัญหานานาประการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คำตอบนั้นง่ายนิดเดียว เหตุผลหลักที่แท้จริงก็คือนักลงทุนต่างพากันไม่เชื่อถือในแผนการพัฒนาของเครือข่ายและโดควอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง จะเห็นได้จากกระแสตอบรับของบรรดาแฟนคริปโตบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่พากันออกมาแสดงความคิดเห็น พร้อมมองหาหนทางที่จะหาทุนคืนให้กับเงินทุนที่พวกเขาได้สูญเสียไปในวิกฤตลูน่าครั้งก่อน นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้งาน Twitter รายหนึ่งออกมาชี้ ให้เห็นถึงข้อสังเกตสำคัญบางอย่างโดยเขาระบุว่าแผนการเปิดซื้อขายลูน่าบน Binance อีกครั้งในวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม อาจจะส่งสัญญาณให้บรรดานักลงทุนที่ใช้โปรโตคอล Echo พยายามที่จะกำจัดสกุลเงินดังกล่าวทิ้งไป หากพวกเขาไม่ได้สนใจมันอีกต่อไปแล้ว Terra 2.0 เพิ่มขึ้นมา 6.6% หลังจาก Terra Classic ถูกเปิดตัว อ้างอิงจากข้อมูลล่าสุดของ CoinGecko จะเห็นได้ว่าราคาของ Luna สกุลใหม่นั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 5.0% โดยณขณะที่เขียนบทความราคาของสกุลเงินดังกล่าวได้ขึ้นมาอยู่ที่ 6.44 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นมาจากระดับต่ำสุดที่ 4.08 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 54% เลยทีเดียว ทั้งนี้พวกเราคงต้องคอยจับตาดูสถานการณ์ของ Luna Classic กันต่อไปว่าจะสามารถทะยานขึ้นไปได้มากเพียงไหน พร้อมกันนี้ทางแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตรายใหญ่ระดับโลก ยังได้ออกมาแถลงการณ์อย่างชัดเจนถึงการเตรียมเปิดเทรดฟิวเจอร์สำหรับคู่เหรียญนี้ในช่วงเวลาประมาณ 9-10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยอีกด้วย ไม่แน่ว่าการได้รับแรงสนับสนุนจาก Binance ก็อาจทำให้ราคาของโทเค็นจากเครือข่ายของ Terra นั้นสามารถกลับมาพุ่งทะยานได้อีกครั้งเป็นได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากคริปโตสยาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ